เด้อปึ๊บปึ๊บปึ๊บปูเรียบร้อยเอ้า แล่นต่ออีกเอ้า แล่นต่ออีกเอ้า อ่ะปิ้งก่อนบาดนี้ มันคักเลยได้นกกะ โอ้คักอยู่ได้มาแน่นี่เลยถือเขามาพร้อม ยิงนก กินยิงกระหอกกินนี่ก็ได้เรื่องอยู่ได้นี่ อืม อ๋อ
เกือบแกล้งเกิด
เกือบอีกแล้ว
สามโตหมูย่างน้ำหลังกันไล่ไล่อยู่
สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็ ออกมาลัดเช้าทุกคน มาเอาได้นี่จักนกยังตัวใหญ่อยู่ เขาเบิ่งดู นี่ได้ เด้อ นกมันยังเนาะ เออ นกเจ้าบ่ แม่นบ่ โอ้ใหญ่เนาะโอ้โถ มันกัดมากระบอกนี่ยังอันนั้นเลยเนี่ย ใหม่ๆเลยแสดงว่า ยันไปวังเก่า ไปวังเก่าเที่ยวยิ่งนะทุกคน น่าสิอยู่บริเวณนะ นี่ห้อยมันไป วังอันนี้ยิ่งนั่น เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคน ทางงูเที่ยวอันนี้นะ โอ้โถมันไปนี่ ใหม่เลยเด้นี่ น่าสิหมูหลายโตทุกคน เสียงอะไรนี่เสียงหมูแล่นไป มันตื่นเอา น่าจะลงไปไปเลย หอยหมูไปวังใดนี่เลย เบิ่งวังมันมาเนี่ย มันกัดหนักเลย แถวนี้มันกินเกลี้ยงเลยทุกคนว้าว เดี๋ยวลองแก้หอยมันไปเบิ่งนะ เบิ่งมันก็บกมันก็กระโดดอันนี้เด้อ มันทางเด้อ เต็มๆอยู่
มันหากินแต่ก็ค่อยๆ
เออ
มากินเนาะ
แต่ว่ามันเลือกกินเลย เห็นนั่น มันกินน่ะมันบ่ได้เข้า ทุกกกบางกกมันก็ย่างผ่านซื่อๆมันทันได้กิน แถวบริเวณเนี่ยสมบัติดงมากบกเลยกระเดกกระโดเลย อ๋อ แต่ว่า เดี๋ยวมื้อนี้ เฮาเลาะไป ใส่กบมาให้เลยทุกคน บางได้นี่ตามห้อยหมูกับมันเกี่ยวไปเวียนมาอยู่ในหันนะ บางได้นี่ได้ยินเสียงหมูคบกันทุกคน อยู่ไหนนะ ห้อยหมูกระโดดเลย ทุกคนวางหมูมันนอนนะ มันมาสีของยาง มันไป ใหม่ๆเลยนะเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี้ เสียงนกทวง กินแถวนี้พอเป็นแป้นเลยทุกคน เป็นผงเลย โอ้ยหอยมันความแบบนี้นะ ขนาดเลย อ้าวนี่ก็เมื่อยแล้วเลยทุกคนนะบางได้นี่เขาไปเบิ่งหมูก็เจอแต่ห้อยมันหลายขนาดเลย แต่ทีมงานนะว่า มันอยู่ไกลๆนะได้ยินเสียงนะแต่ว่าเฮาอ้อมเขาพุ คือสิแม่นมันมาแนวนี้มันตัดกันเพราะเฮานะเฮาไปเส้นน่ะมันเป็นตุยเด้ ลัดขึ้นทางเทิง เฮาเลยอ้อมขึ้นไปทางนั้น โอ้ ก็ถือว่า ขาดเขื่อนนี่แหละผิดพลาดนี่แหละ เอ้า เดี๋ยวเฮ็ดกินก่อนทุกคนนะมื้อนี้กินอยู่กลางป่ากลางดงเลยได้อมื้อนี้ กินแคมห้วยนี่แหละ เพราะว่าเฮามาเฮาเลาะมานี่ก็อันนั้นเลย มาถือข้าวถือหยังมาเลยทุกคนนะ อ่ะ เดี๋ยวเฮาปิ้งนกนี่เลยทุกคนนกก็ใหญ่คักอีหลีได้ มื้อนี้ทีมงานเฮาเดินทางขึ้นมาได้ แต่จักฮอดจักโมงละ ทีมงานมานี่มีวังอยู่แบบว่าแยกกันไปอะนะทุกคนมันหลายคนบ่ผู้หนึงกะผู้หนึงแล้วก็เขามักตามห้อยทุกคนตามห้อยนี่มีเปอร์เซ็นต์เจอเลยเพราะว่า ฝนตกใหม่แนวนี้นะ บ่ค่อยผ่านได้ อ่ะนี่ก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ พู้นแหละไปหาเลาะๆเบิ่งแถวๆอันนะทุกคนนะ จักแนวใดแต่ว่าห้อยหมูน่ะมัน มันลงไปพู้นหลายโตเลย แต่ว่าทรงนี่ก็เป็นตาตาเลาะ อ่ะเดี๋ยวจั่งใดก็ กินข้าวแล้วจั่งว่ากัน ทีมงานเฮานี่ มื้อนี้คือสิบ่ได้นำห้อยดอก น่าสิเป็นมื้ออื่นเพราะว่าเขาเจ้ามาฮอดนี่ก็ประมาณบ่ายหรือว่าอิหยังนะ เดี๋ยวติดตามรับชมนำกันทุกคนจักสิมาจักคนนะทีมงานเฮา อ่ะปิ้งก่อนบาดนี้ มันคักอีหลีได้นกกะ
ก็ติ
ไม่อันนี้มันบ่เป็น ได้เลยติสุกแล้วนะ ไป อืมโอ้นี่มีแจ่วพร้อมได้ อันนี้เขา ส่วนบ่ทำน่าสิได้กินอันอันงูเพิ่นนั่นแหละ <laughs> จังได๋ได้เอ้า แต่ก็บางทีเพิ่นไปหายิงกระหอกก็มีเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิไปยิงกระหอกนะ ตำแจ่วมาพร้อม อืม โอ้คักอยู่ได้มาแน่นี่เลยถือเขามาพร้อม ยิงนกกินยิงกระหอกกินนี่ก็ได้เรื่องอยู่ได้นี่ อืมโถ่ คักเล่น
มีมือยังไปยังมาเนาะ
อืม เดินเฮา กลับเมื่อกินข้าวอยู่บ่อนนะ อืม อ๋อ มาได้กินข้าวนำกันทุกคน อืม โอ้คักเลย หาก็ได้กินคักมื้อนี้ละ แต่ก็ยังบ่คักปานใดเด้อ ต้องได้ตัวนั้นยังคัก คักอยู่เนาะ
อืมพักเลยมื้อนี้น่ะ
อืม
ใครกับเมื่อวานนี้แน่อืม มื้อนี้ต้องมานำเพิ่นละมื้อนี้น่ะ
อืม
บ่มาละได้จำแจ้วอยู่แคมป์ละ
เออจำแจวแล้ว
เออ ต้องมาในผ่านเพิ่นมื้อนี้
คันออกมานอกเออ ได้กินแน่ กับอีกอย่างถ้าเกิดว่าเฮามาผู้เดียวก็ บ่ได้กินได้เพราะว่า เฮาบ่ได้ยิงพวกนกพวกหยังอะนะ แต่นี่มาแล้ว เฮาถือคนละอันมา สำว่ายิงได้ทั้งช่อง เดี๋ยวจะหน่อยกินข้าวแล้วจัง ไปหาเลาะ เบิ่ง ท้องฟ้าก็มืดๆจักแนวใดละ ว่าจะยิงกระหอกเฮามาสายเติบแล้ว มันบ่อยู่ ลักขนาดเลย
เมื่อตอนเที่ยงห้องบ้านครับเหรอ
บ่คำ วังได้นี่ฮะ เฮาเข้าไป อันน่ะหมู่อยู่หั่นได้ยินเสียงมันเดี๋ยวเฮานำเข้าไปนะ เจอแต่ห้อยมัน แต่ว่าบ่พอนดอก ได้ยินเสียงมันอยู่ไกลเพ่ แต่ว่าเฮานะเฮาเลยไปเลย เฮาไปตามตุย ได้ยินเสียงเสือใกล้ๆนึงบ่
อืมใกล้ๆนี่นะ
อืม
เรากายไปแล้ว
อืม ว่าแล้ว มันอยู่ข้างเนี่ยแต่เฮาเนาะอ้อมทางนี้ไป ได้บ่เจอมัน คือสิแม่นมันกักตอนเฮาย่างไปน่ะ
อืมแล้วตรงนั้น
อืม
แล้วมันกลายไปเรากลายไปแล้วมันกินต้อน้อยนึงอ่ะ
อืม
จะมอง
อืมแม่น
เห็นล่ะ กักมันกักยังประจำทางแล้ว เราประจำทางแล้ว
อืม
เราทันห้อง
เออ
มันกักงานแบบนะ
อืม
เหม็นหลักมันกักเราเฮานะ
อ๋อ กินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนก่อนทุกคนนะจะข้าวหนึ่ง เดี๋ยวจะหน่อยยังไป อ่ะนี่ก็เดี๋ยวไปหาเลาะทุกคน กินข้าวแล้วก็ เดี๋ยว สิเลาะออมไปก็ออมไปใส่บอนเฮาพุ่นแหละ เพราะว่าทีมงานเฮาน่าสิมาฮอดแล้วจัก บางทีเขาเจ้าจะไปนำห้อยนะ ไปคักเลยทุกคนตัวนี้ มันน่าสิไปนอนนะ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยง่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 อย ง่อยง่อยง่อย ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วลงแล้วอึบอึบเรียบร้อย เอาแล้วข้างเลย โอ้ ข้างแล้ว เด้อ ปึ๊บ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  ปูเรียบร้อยเอ้า แล่นต่ออีกเอ้า แล่นต่ออีกเอ้า ก็เฮาก็เดินทางมาฮอดบอนพอดีเลย บ่ทำก็มาแนวใดแนวใด
เกือบแกล้งเกิด
เกือบอีกแล้ว
สามโตหมูย่างน้ำหลังกันไล่ไล่อยู่
เอาแล้วมัน
มันอยู่ไก่โพดประมาณห้าสิบห้าสิบเมตรยิงกับบ่ถึงเนาะ
มันเป็นอะไร เออ
คันอยู่ใกล้ประมาณหนองซาวซาวป่ายนี่ห้ำแล้ว
คันแม่นเฮาบ่ได้หยุดเว้ากันน่ะพอดี
พอดีคันมันบรมเจ้ามันพอดีเลย
เอาโก
พอจะเลีย้วเห็นหลังมันยางแมบแมบแมบ
ย
หมูไปบ่ทันขามทางก่อนโอ้เสียดายน่ะ
บ่ได้ตามไป
ตามไปลัดแล้วจึงมืดนี่นั่น
เออโอ้
บ่ทันมัน
เกือบเนาะ
อืม
โอ้น่าได้ทางนี่โอ้ ลบพ้นแล้วเนาะ
ลบพ้นแล้วกูมีกี่ดัง
เออ เอาเอา ในพ้นก็ตกขนาดทุกคนเอ้ย โอ้ยตายตาย เปียกมัดนั่นนะ โอ้ยเสื้อผ้าเปียกมัดละ ฮะ ได้ยังก็หอกได้จะบ่
บ่ได้นะ
บ่มีหยังเกิดขึ้นเลย
นำแต่หมูนะบ่ได้มีเรื่องกับหอก
เออ เอาเอาอย่ามัน
หมูหมูประมาณศอกปลายศอกปลายนะ
เออหมูหน่อย
เออผู้ดีสำนักละอาบ่ลงแหละน้อยๆจำนี่นะวะ
โอ้ โอ้ขนาดขนาดทุกคนเอ้ย เอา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  เดี๋ยวจังได้กะ ไม่ได้สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะบาทนี่ ใครอยู่ได้ก็หอกมาตัวหนึ่ง เอาตอนนี้ก็ นั่งพักผ่อนก่อนทุกคนฝนก็ลงขนาดเลย คันแม่นว่า คืนนี่นะฝนตกหมดคืนสอดแจ้งนี่เป็นเรื่องเลย อ่า ได้ติดอยู่นี่แหละ เมื่อบ่ได้ เพราะว่ามารอบนี้เขาบ่ได้เอาสลิงมาพร้อมทุกคน สลิงเขาบ่ได้ถือมา ปกตินี่เขาเขาสิถือสลิงมา นำลายสำได้กะเมื่อใด แต่รอบนี้หันหมดสิทธิ์เลย แต่ถ้าติดอยู่ป่านี่ก็ หลายคนได้ ประมาณสิบปลายอยู่แหละ เพราะว่ามีกลุ่มหนึ่งก็อยู่นี่นี่เจ็ดคน เจ็ดคนแหละกลุ่มไทยเจ้าได้จักคน
สาม
สามอืมก็สิบแหละกลุ่มเฮาอีกสิบสาม ทั้งหมดนะอยู่ในป่านี่สิบสามคนแต่ว่าขั้นได้เมื่อก็เดี๋ยวสิได้ เมื่อพร้อมๆกันและมันจัง ซอยกันได้เมื่อหลายคนนะ เอาจังได้ก็ติดตามรับชมไปนำกันทุกคน คันฝนตกมืดขึ้นสอดแจ้งนี่ถือว่าจบเลยนะ ต้องได้พักอยู่นี่
เอาไปมาไปมาไปมาไปเขา
เอาตอนนี้ก็
เฮ้ยเอาแล้ว
ฝนก็นั่นแหละทุกคน
เออ
เริ่มเศร้าในจังหน่อยนะ กินข้าวก่อน ได้ยังกินล่ะ นี่บ่ แกงกระหอก
เพื่อนจะทอดคนแต่ละได้ หานำลุง คนผาไปเพิ่น
โอ
มันจะย่างนะลง
้นี่นี่แกงกระหอกแกงกระหอก
คนผาถ้าจะขึ้นน้อยๆนะ ดูดังไฟ จะเริ่มได้กินโอ้นี่ ทางทีมงานมาเห็นเรียบร้อยคนนี้
เจ้าน่ะเอางู แต่คอยน่ะจะเอาหมู
อืม
คอยจะเอาหมูมาฝากครอบครัว
เออ
หมูเปล่าเหรอ
อ่า อ่าน้ำยืดเนาะ
หมูเอาบ่
เดี๋ยวเอาแล้วเนาะ
เอ
บ่หมูปลามานี่
อ เอาเอาเอา มืออื่นมืออื่นนี่ ฝนก็ตกพอวน ขนาดเลยทุกคน นะ กินข้าวมัน <coughs> แกงก็หอกนะ
บ้านพนบกมานำ
อืม
โอ้มานั้นถ้าเจ้านะ
เออ
อืม
ต้นแดง เราจักหนังสือเจ้า แต่ว่าเห็นเจ้าลง ยูทูบ
อืม
เอารถข้ามห้วยหัน
อืม ทีมงานเบาไก่แล้วเนาะ